พี่เก็บภาพเหรอครับ เยี่ยมเยี่ยมยิ้มแย้มแจ่มใสกันหน่อยจ้า
นะครับผมตอนนี้เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับขอเป็นคิวนะครับผม นะครับ ที่ไม่
เดี๋ยวให้แก้มยื่นให้ลูกค้านะครับ
ขอรับบัตรคิวได้ที่
อันนี้แล้วเราหันไปที่กล้องไหน
รบกวนรอสักครู่นะครับผม
โอเคครับ
แล้วเชิญเดินออกเลยนะครับ
4แล้ว 5แล้วครับ 6แล้วครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ 9ใบครับ
วันที่ไม่ดูแล้วเหรอ
ใบเขากำลังจะมา
นั่นไง
นั่นไง
ทำไมถึงเป็นสี่โพธิ์ดำล่ะครับ
ทำไมกัน
ก็คือเป็นการรวมตัวกันครับของเรา4คนครับผมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งตั้มนะครับทั้งกันทั้งพี่แก้มทั้งโดมครับผมแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆในการมีคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยกันครั้งนี้ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วโพธิ์ดำคือมันเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่มัน
สูงที่สุด
สูงสุด
ใช่
เหนือชั้น
เป็นความเหนือชั้นอะไรอย่างนี้
มันไม่ธรรมดา เพราะว่าสี่คนก็ไม่ธรรมดามาเจอกันขนาดนี้
ครับผม
อาจจะมี
เป็นการแอบกัดของพี่ทีมงานครับ
ใช่ค่ะ
แอบกัดของพี่ทีมงานในการตั้งชื่อให้เราแบบนี้ครับผมขอบคุณมาก
งานนี้ก็เต็มเลย
เรียกได้ว่าจ้างมาเยอะครับ
ก็ตอนนี้ก็พี่แก้มก็
พูดเลยว่าหนูซื้อเพิ่ม
เช่ามาดวงหนึ่ง
ครับ
เช่ามาดวงหนึ่ง
ตอนนี้เขาเตรียมตู้ปั่นไฟแล้วครับ มาที่หลังรัชดาลัย นั่นไง
ใช่ใช่เพราะว่าตั้มไม่ต้องใช้ไฟเยอะเหมือนพวกพี่
ครับ
เดี๋ยวพี่นั้นเอาไฟนั้นเอาไฟที่ตั้มมาให้พวกพี่ละกัน
โอเคครับ ใช่ใช่ก็แบบว่าเต็มที่ครับก็ต้องแบบว่าขยันนิดนึงแหละเพราะพี่เขาก็ประสบการณ์เยอะแล้วเราก็ พยายามมีอะไรก็งัดออกมาให้หมดครับ
งัดมาถึงมุก
ทุกอย่างทุกอย่างครับที่มีในตัวครับ
ครับ
จ้า ตอนนี้เริ่มประชุมเพลงแล้วค่ะ ว่าเราจะมีแบบเป็นธีมอะไรยังไงบ้างแล้วเราสามารถเสนอเพลงเองได้เลยตอนนี้แบบ
ครับ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในขั้นตอนในการทำงาน
ใช่
ใช่
ทั้งหมดเลยในการแบบช่วยกันเลือกเพลงทำโชว์ต่างๆด้วยครับ
ใช่ครับ
เข้าประชุมมาตลอด
ค่ะใช่
ทั้งคุยสคริปต์อะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
ครับผม
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ
ครับ
มั่วครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆแล้วก็สนิทกันด้วยอยู่แล้วเพราะว่าไปตีแบดด้วย
แก๊งตีแบด
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
กันออกกำลังกายด้วย
ใช่
ใครสนิท
กัน
สนิทใคร
ด้วยอะโดม
ผมสนิทกับพี่โดมก็ได้พี่โดมไม่เป็นไร
โอเคครับขอบคุณมากครับตั้ม
โอ้ไม่เราเล่นเราเล่น
สนิทกันอยู่แล้ว
มันก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกสนาน
ใช่
ครับ
ครับผมสนุกสนานมาก
ก็เวลาว่างก็ทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบตีแบดบ้างไปกินข้าวอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ทานข้าวกันบ้างอะไรอย่าง
อะไรฮะ
เมามอยบ้างอะไรบ้าง
เงี้ย ครับ
ก็ทำงานด้วยกันง่ายครับครับผม
ค่ะ โอ้ยไม่ต้องสู้ค่ะ
ครับ
น้องๆน่ารักเราแบบว่าเขาดูแลเราด
ครับ
ี
อ่า
เขาเราไม่ต้องไปแบบเหนื่อยมากเขาแบบทุ่นแรงเราได้เยอะแต่เราเป็นเจ้งไงเราต้องดูแลน้องบ้างนี่รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นแบบน้องเขามาตลอดนี่เป็นพี่เขาบ้างอะไรอย่างนี้แล้วน้องๆแต่ละ
อืม ครับผม
อ่า
คนก็รักเราใช่ไหม
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับพี่แก้ว
เคารพนี่ไม่ค่อยแน่ใจค่ะ
เคารพมาก
อ๋อ
ที่สุดอ่ะ
ครับผม ครับที่สุดที่สุด
โอเค มันก็ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ theater เพราะฉะนั้นมันหนึ่งคือระบบเสียงแน่นอนว่าแน่นมากแล้วก็ไพเราะแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนกับโรงละครเวทีแล้วเรา
ครับผม ใช่
สามารถที่จะแบบว่าร้องอะไรได้มากมากกว่าปกติ
ใช่ครับแล้วคนที่ซื้อบัตรไกลๆเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่เห็นครับ
แล้วมันอาจจะมี ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่เพราะว่าด้วยสถานที่เนี่ยเขา
เห็นชัดแน่นอน
เห็นชัดเพราะว่าพวกเราตัวใหญ่มา
เอื้อไว้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่
ครับผม จะกัดตัวเองทำไมเนี่ยพี่แก้ม
เออเนาะเออว่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าชื่อคอนเสิร์ตคือคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต in Theater
ครับ
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตที่บอกว่าระบบเสียงอย่างที่บอกว่าระบบเสียงดีแน่นอน
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของอะไรอะ ฉากต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีความพิเศษแน่นอนครับผม
อ่า ครับผม
หรือโชว์ต่าง
ใช่
คือ
ๆเดี๋ยวต้องมีแน่นอนค่ะแต่ละคนก็ต้องมีแบบโชว์ที่ตัวเองอยากจะโชว์แล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ต้อง
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นในมุมมองที่แบบว่าแตกต่างไปจากที่ทุกคนได้เห็นพวกเราเป็นอย่างนี้
ใช่
คือทุกคนเคยมีความฝันครับแล้วก็ความฝันบางทีอาจจะไม่ได้ทำทุกคนอาจจะไม่ทำเหมือนทุกวันนี้แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวสุดยอด
เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ต้องรอลุ้นครับตอนนี้กำลังคุยสรุปสคริปต์กันอยู่ว่าจะเป็นยังไงประมาณ
ค่ะ
ครับผม
ไหนครับ
สี่คนก็พอแล้ว
นั่นแล้วจริงๆครับ
ร้องแค่นี้ก็ร้องไม่ทันพูดไม่ทันกันแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เรียกว่าใครหันหลังเสร็จปุ๊บ มีแผลแน่นอน
โอ้ว่ะ
คือเลือดเต็มหลังผม
ครับผม
ครับ
บอกเลย
อย่าให้มีช่องว่างครับอย่า
หลังว่า
อย่า
ให้มีช่องว่าง
หลังว่าครับ
เมื่อกี้แก้มโดนมาแล้วจากโดมด้วย
ครับผม
ตลกก็
ครับคอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นในวันที่ 13 กับ 14 กรกฎาคมนี้นะครับผมในวันที่
ค่ะ
13 เนี่ยจะมีรอบ 1 ทุ่มตรงครับส่วน
ครับ
14 เนี่ยจะมีรอบบ่าย 3 โมงครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนนี้ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็มา
แต่วันนี้เราก็มา presale กันก่อนเลยวันแรกใช
ขายบัตรกันก่อนครับ
แต่ว่าแฟนๆเยอะมากๆเลย
่ มากจริงๆ
คาดว่า
ได้ยินเสียงแฟลชไหมคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณที่ใช้แฟลชนะคะ
เสียงแฟดครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าบัตรขายดีมีโอกาสเพิ่มรอบ ครับ
เพิ่มตังค์
เพิ่ม เราก็ได้เพิ่มแต่พวกเราขอบคุณครับผม
ให้พวกเราขอบคุณค่ะ รอบละ200
ถึงไม่ได้ผมก็จะทำครับ
โอ้ ชนะเลิศ
พี่บอยครับผมตั้งใจทำงานมากจริงๆ <laughs> ไม่เกี่ยวกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
4 โพดำคอนเสิร์ต in the Theater อ๋อนี่เป็นงานของ Dapper ครับผมก็จะไป รับเสด็จ สมเด็จพระเทพครับผม
เดี๋ยวหลังจากที่น้องๆสัมภาษณ์
ที่วังสวนจิตรลดาครับ ใช่ครับต้องไปต่อวันนี้ ก็เป็นส่วนของงานของ Dapper ที่จะเอาเงินไปถวายครับผมก็เราก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของรายการ The Star ที่ Dapper ได้มีส่วนร่วมด้วยก็ไปเป็นตัวแทนของรายการ The Star ไปเข้าร่วมด้วยครับผม ใช่ครับผมใช่ใช่ครับ ก็เป็นความรู้สึกที่เป็นเกียรติมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าในชีวิตก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสนี้ครับแล้วก็ มันก็เป็นความรู้สึกดีใจครับแล้วก็คงจะเข้าไปแล้วคงจะตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกันครับผม ก็มีพี่ๆเขาบอกว่าให้ซ้อมพวกคำราชาศัพท์อะไรเงี้ยครับเผื่อว่าต้องพูดต้องอะไรด้วยครับผม เคยมีร้องเพลงหน้าพระพักตร์ครับตอนนั้นเป็นพระองค์โสมแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้จะเข้าไปในวังเลยซึ่งจะเป็นสถานการณ์อีกแบบหนึ่งสถานที่อีกแบบหนึ่งครับก็คงจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับ ใช่ครับใกล้ชิดที่สุดครับ เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากจริง
กิจกรรมที่โดมไปทำมานี่คือกิจกรรมอะไร
ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นการกุศลของทาง Dapper ครับที่เป็นการประมูลเสื้ออะไรหลายๆอย่างหรือว่าการขายของต่างๆแล้วก็เอาเงินรวบรวมนี้ไปส่งครับผมไปถวายครับ เป็นเอาไป เหมือนกับถวายเข้าในวังนะครับก็แล้วแต่ท่านครับ ใช่ใช่ครับ
ถามเรื่องเพลงบ้างตอนนี้จะได้เห็นเพลงใหม่ของโดมบ้าง
ครับ ก็หลังจากปล่อยมาแล้วครับล่าสุดครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยว MV คงได้ดูกันครับเพราะว่าเพลงนี้ก็เศร้าเศร้ามากคือเรียกว่าเศร้าที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยร้องมาเลยเพลงหนึ่งแล้วก็ MV ก็เป็นพี่โป๊ปมาเล่นให้ครับดีใจมากๆเพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมก็ไปร้องเพลงประกอบละครในตอนของพี่โป๊ปครั้งนี้พี่โป๊ปก็ให้เกียรติมาเล่นด้วยแล้วจะบอกว่าอยู่ในกองถ่ายเนี่ยนั่งดูพี่โป๊ปเล่นสุดยอดมากเล่นดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆผมเองก็อยากดูเร็วๆเหมือนกันครับ
เพลงเศร้าที่สุดในชีวิตนี้เป็นยังไงยากไหม
ใช่ ยากมากครับเพลงนี้ยากมากด้วยความที่ range เพลงมันจะกว้างต่ำก็ต่ำสูงก็สูงแล้วก็เนื้อหามันจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับแต่ว่าทำงานแล้วก็สนุกสนานดีครับเพลงนี้ อะไรนะครับ MV จะได้ชมกันวันที่ 21 มิถุนายนนี้แน่นอนครับผม ใช่ได้เห็นผมด้วยเป็นลายซิงค์เท่ๆริมทะเลแต่ว่าต้องให้จับตามองพี่โป๊ปกับนางเอกเพราะว่าสุดยอดมากต้องดูครับ เนื้อหาเข้มข้นแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครได้ดู teaser ที่เพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยคงจะเห็นแล้วว่าตัวละครของพี่โป๊ปเขาจะเป็นคนพิการนั่งรถเข็นแต่ว่าเหตุผลอะไรเขาอยู่กันด้วยความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องไปดูกันมีเรื่องราวใน MV ให้ติดตามกันแน่นอนครับ teaser ก็โอ้โหแค่ teaser ก็ดูเศร้ามากๆแล้วพี่โป๊ปเล่นถึงมากครับ
เพลงของโดมทุกเพลงปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสที่ดีกดดันไหมกับการปล่อยเพลงใหม่ๆ
ครับ ถามว่ากดดันไหมเหรอครับมันก็มีความรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าอยากทำงานต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแน่นอนว่าทุกครั้งที่ปล่อยมาเราเองก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่างานมันออกมาแล้วจะมีคนชื่นชอบขนาดไหนแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วคนเขาตอบรับมาดีไปร้องแล้วมีคนร้องตามได้มีคนดาวน์โหลดเพลงของเรามีคนอุดหนุนของเราของแท้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นกำไรอย่างหนึ่งที่มันตอบแทนเรากลับมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งใจทำงานมากขึ้นไปอีกครับผม
ตอนนี้น้องๆเดอะสตาร์รุ่นใหม่ก็แบบเหมือนกำลังขึ้นมาอะไรเงี้ยเรากดดันเลย
ครับผม โอ้ ไม่ได้กดดันครับไม่ได้กดดันคือเอาเป็นว่าเหมือนกับมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีครับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดแทบจะเป็นวัฏจักร อะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวพี่ๆทำงานมาครบ1 ปีเดี๋ยวก็มีน้องๆรุ่นใหม่มาเอาเป็นว่ามันเหมือนกับเป็นสิ่งที่คอยต้อนรับน้องๆดีกว่าเหมือนคอยให้กำลังใจน้องๆน้องๆเขาก็เป็นเด็กน่ารักแล้วก็ทำงานด้วยกันก็ทำงานด้วยความสุขมีอะไรเขาก็ถามเราสอบถามอะไรเราเราก็ช่วยได้ก็ช่วยเหลือน้องๆมันเป็นอารมณ์เป็นครอบครัวมากกว่าครับผม สนิทมากครับกับตั้มกับน้องเพราะว่าอย่างที่บอกก็ไปตีแบดไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันบ่อยด้วยตารางงานอะไรด้วยแล้วก็ไปเจอกันบ่อยมันก็เลยจริงๆไม่ได้สนิทกับแค่ตั้มแต่ว่ากับน้องๆทุกคนเลยเพราะว่าอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอยู่คอนโดเดียวกับน้องๆด้วยก็เลยแบบว่าได้ดูแลได้ช่วยเหลือน้องๆบ้างครับ
โดมกังวลไหมเรื่องแบบชื่อเสียงมันมาเร็วไปเร็วอะไร
คือไม่เรียกว่ากังวลครับไอ้คำว่าชื่อเสียงมาเร็วไปเร็วแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ แล้วก็ยอมรับมันผมว่าจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะวงการไหนก็แล้วแต่แหละครับไม่ใช่เฉพาะวงการบันเทิงแต่ว่าทุกๆวงการทุกๆหน้าที่มันมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงแต่ว่ารวดเร็วหรือว่าช้ามันก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่คนเรามากกว่าแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้มันคือเราตั้งใจทำงานให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วอย่างน้อยเราก็ไม่เสียใจหรอกครับถ้าเกิดมันจะขึ้นมันจะลงยังไงมันก็แล้วแต่สังคมแล้วแต่เขาจะตัดสินเราครับ ขอบคุณครับ
เอาโต๊ะเข้าเลยใช่ไหมคะ
ทำด้วยค่ะนี่แอบไปขโมยเข้ามาใครอ่ะหล่อเบย
ครับผม อ้าว
ทำท่านี้หน่อยได้ไหม
ครับ ก็
หล่อเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะเป็นไงคะ
ครับผมก็คอนเสิร์ตครับผม4โพธิ์ดำคอนเสิร์ต in Theater นี่ครับผมก็วันนี้
ใช่ ค่ะ
presale ขายบัตรวันแรกเลยใครที่
อะไรจะดำขนาดนี้นะคะ
ไม่ดำนะดูดีนะ
เข้ม
คือเป็นแบบเป็นธีม4โพธิ์ดำเฉยๆแล้วก็เป็นธีมที่บ่งบอกถึงความเหนือชั้นถึงแต้มสูงสุดอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ เออ
ก็เป็นอะไรที่แบบดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสมารวมตัว4คนไม่ว่าจะเป็นกันนะครับผมพี่แก้มน้องตั้มน้องโดมครับในการที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วยกัน
ค่ะเลเวลของเสียงเป็นคะระดับพ่นไฟ
โอ้โหไม่ยอมแพ้กันเลยแต่ละคนต้องบอกว่ามีความสามารถในการร้องเพลงทุกคนครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้คือนอกจากการร้องเพลงเพราะเนี่ยได้ แน่นอนในคอนเสิร์ตนี้จะมีโชว์พิเศษพิเศษแน่นอน
ใช่นอกจากพ่นไฟเนาะเห็นที่บอกอาจจะมีการ
ครับ
battle ไปมานู่นนั่นนี่
ใช่ครับผมมีการ battle แน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบ battle คู่ battle เป็นกลุ่มก็มีอาจจะมีแบบโชว์พิเศษพิเศษให้ทุกคนได้ชมนอกจากการร้องเพลงด้วย
อ่า ค่ะที่สำคัญอาจจะมีเลือดออกตามหลังด้วยนะคะ
ครับ เวอร์กันเลยทีเดียวขนาดนั้นครับ
นี่ขนาดโปรโมทตัวเองยังไม่ยั้งกันเลยอ่ะสี่คนอ่ะน่ากลัว
ก็เป็นธรรมดาคือเราก็แบบเรารักกันมากครับมันก็ต้องมีแบบว่า
ค่ะ พูดเลย
นู่นนี่นั่นอะไรกันบ้างเล็กน้อยครับ
ค่ะถ้าถามว่าใครจะบาดเจ็บสาหัสที่สุดจากคอนเสิร์ตครั้งนี้สี่โพธิ์ดำเนี่ย
น้องตั้มนะ
โอ้นางเด็กใหม่
ตั้มเป็นเด็กใหม่ครับแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่เราจะต้องทำการรับน้องสักนิดนึง
อ๋อ
เมื่อเช้านี้ออกรายการ
ค่ะ
ก็ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้ยเขาไม่สบาย
ก็เลยแบบเฮ้ย อะไรตั้มจังหวะไม่ได้นะอะไรอย่างงี้มีแซวๆน้องไป
โอ้แล้วพี่กันไม่กลัวตัวเองเลย
ไม่กลัว
คือเอาอยู่
เอาอยู่ครับเอาอยู่
ค่ะ ภูมิใจไหมคะกับแบบกลายเป็นสี่ตัวท็อปของเดอะสตาร์ตอนนี้
ภูมิใจนะภูมิใจที่เรามีครอบครัวใหญ่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ วันนี้เราได้มีโอกาสมารวมตัวกันของ4คนที่เรามีความฝันเดียวกันมาตั้งแต่ในการประกวดเดอะสตาร์แล้วก็พอวันนี้เรามีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่เราจะตั้งใจในการทำคอนเสิร์ตทำโชว์ดีๆให้แฟนทุกคนที่มาซื้อบัตรวันนี้มาต่อแถววันนี้ได้ชมคอนเสิร์ตที่ดีมีคุณภาพครับผม
ค่ะแล้วก็ขึ้นคนแรกเลยอ่ะบางคนก็บอกว่ารักมากขึ้นก่อน
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
หล่อมาก
นี่พี่แก้มตัวใหญ่กว่าอีก
แต่เองนิสัยไม่ดีว่างั้นเหรอ
ไม่ใช่
เขาเรียงลำดับคงไม่ได้ตั้งใจเลยเนาะ
อ๋อเขาเรียงลำดับเขาเรียงลำดับครับผมก็อาจจะเป็นรุ่นพี่อยู่ข้างบนก่อนแล้วก็รุ่นน้องอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้
พี่แก้มน่าจะอยู่ก่อนนะทั้งนั้นนะ
พี่แก้มอยู่ก่อน
ไม่หรอก position ได้
position ตัวใหญ่กว่า
สั่นพี่แก้ม
พี่แก้มอยู่เนี่ย
พี่กันนิสัยไม่ดีนะเนี่ย
แซวเขาเฉยๆเรารักกันครับเรารักกัน
ค่ะจะได้ฟังอะไรจากกันนภัทรบ้างคะทุกเพลงเลยซิงเกิลครึ่งจงครึ่งใจ
จะได้ฟังเพลงที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ฟังแล้วแต่ว่าเป็นในรูปแบบใหม่ซึ่งไม่เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็เราก็จะได้ฟังเพลงที่แบบ
ค่ะ
เพลงเพราะๆเพลงดังๆของศิลปินแต่ละคนด้วยครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูเนาะ13 14มันน้อยไปไหมคะสอง
13 14มันน้อยไปไหมต้องรอดูกระแสวันนี้ก่อนครับว่าคนที่มาซื้อบัตรเนี่ยจะเยอะแค่ไหนถ้าเกิดว่าบัตรเต็มเร็วปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเพิ่มรอบแน่นอนครับ
คิดว่าหมดแล้วล่ะพี่เท่าที่ดูเนี่ย
นะ
ทำไงอ่ะ
ดีใจจังเลยดีใจจังเลยก็ดีใจที่วันนี้มี
เขาห้ามฝากซื้อด้วยอ่ะห้ามเส้นห้ามเลยโอ้
แฟนๆมาต่อ จริงป่ะ ถ้าห้ามฝากซื้อก็ ต้องมาซื้อเอง
เพิ่มรอบ
แต่ว่า 21 ครับผมวันนี้ไม่เป็นไรครับใครพลาดวันนี้ปุ๊บ 21 มิถุนายนนี้ครับก็จะมีการเปิดขายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเมื่อเช้าไปเยือนช่อง7เนาะคันปากเขาก็อดแซวไม่ได้เนี่ย
ครับ ใช่ไปคันปาก ครับมาเป็นเพลงเลยฮะ
จ้าวันนี้ที่
มาเต็มครับผมก็เป็นละครแบบแซวว่าได้ดูละครไหมอะไรไหมก็
ค่ะ
ไม่ได้ดูครับผม
ค่ะ
ครับเขาก็บอกให้ดูเราก็ไม่ได้ดูทำงานครับ
ค่ะเพราะงาน ค่ะโดนแซวบ่อยๆเป็นไงบ้างคะ
ชินแล้วครับชินแล้วครับผมก็เป็น
น่ารัก
ก็เข้าใจครับเข้าใจครับผมก็เป็นเพื่อนกันครับไม่มีอะไรครับ
ค่ะก็แซวเดียวเนาะดีกว่าแซวของผู้ชายเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีกว่าแซวกับผู้ชายครับผม
เฮ้ยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากแฟนๆครึ่งใจไหมคะ
ฝากแฟนๆด้วยครับผมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะครึ่งใจครับผมตอนนี้ก็ปล่อยแล้วสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1
เออ
2 3 2 3 1 0แล้วกดโทรออกหรือว่าที่ iTunes Store แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับผม4โพธิ์ดำคอนเสิร์ต Concert in the Theater ครับผมก็จะมีขึ้นในวันที่
อืม ใช่
13 14 กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตั้มวราวุธ
ครับผม
โพดำไม่ใช่โพยิ้ม
โอ้ใช่จริงๆมันมาจากนามสกุลผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะแต่เมื่อเช้าสู้พี่เขาไม่ได้เลยนะตัวเองอ่ะ
อืม แบบว่าพี่เขาแบบว่า
วิทยายุทธเยี่ยมยอดมากแต่ละ
ใช่แล้วเขาแบบว่าเรียกว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรกันมาเยอะ
ค่ะ
แล้วผมไงผมเพิ่งมาไงเมื่อเช้าสัมภาษณ์อะไรก็แบบว่า
อ๋อ
เวลาเราแกล้งๆพูดเข้าไปพี่เขาจะแบบ
ใช่เหรอมุกนี้
ใส่เราอะใส่เราเราก็แบบเออ
เออ
อึ้งไปอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะกู้หน้าให้น้องเองอย่างเงี้ย พี่แกล้งผมอะ
สงสารเบย
ใช่
โอ้โหออนออน ค่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เราก็เนาะได้มาเป็นหนึ่งในสี่โพธิ์ดำรู้สึกไงคะน้องใหม่เลย
รู้สึกดีใจมากครับตอนแรกรู้ข่าวแล้วตกใจเหมือนกัน ลองคิดถึงอารมณ์แบบว่า
ฮะ
อารมณ์เป็นเด็กธรรมดา
อ๋อ
พอพูดถึงพี่แก้มพี่โดมพี่กันก็จะแบบว่าหูย สุดยอดเลย แล้วเราก็มาจากจุดนั้น
ค่ะ
อยู่ดีบอกว่าให้เราขึ้นมาร้องเพลงกับพี่แก้มพี่กันพี่โดมแล้วก็
โอ้โห
ตายแล้ว ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรียกว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วก็ประสบการณ์ที่ดี
ค่ะ
ที่เราจะได้รับแบบว่าอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่าพี่เขาก็จะสอนเราด้วย
ค่ะ
สอนเราว่าเฮ้ยคุณจะทำยังไงคุณจะร้องยังไงดีครับมันเป็นการทำให้เราพัฒนาฝีมือเราขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะแล้วเราก็จะได้ฝึกตัวเองด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกคอพร้อม
ก็พร้อมครับพร้อมยังไงก็ให้พี่ๆเขานะฮะ เห็นเราหน้าเวทีหน้าไมค์เราอาจจะแบบว่าบัฟกันสุดฤทธิ์แต่จริงๆหลังเวทีพี่เขาก็สอนครับพี่เขาก็จริงๆอบอุ่นตั้งแต่แรกที่ได้เข้ามารายการเดอะสตาร์แล้วพี่เขาก็จะแบบเอ้ยน้องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเป็นครอบครัวจริงๆครับปกติเราก็ไปตีแบดกันฮะเป็นลดความอ้วนกันกับพี่โดม
อืม แล้ว
เสร็จแล้วเราก็ไปกินชาบู
ไม่เห็นว่าจะลดได้เลยพี่ตั้ม
ก็เสร็จแล้วพี่โดมก็ชวนผมไปกินชาบูอ่ะ
สรุปพี่โดมผิด
ใช่บอกจะกินแต่ผักอ่ะแต่สั่งแต่หมูอ่ะ พี่โดมอ่ะตลอดเลย
หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพน้องตั้มมากเนี่ยแฟนคลับเดินมาถามแบบเยอะมาก
ใช่ใช่ผมว่าจะเลิกหาหมอโรงพยาบาลแล้วไปหาหมอดูดีไหม
เออเดี๋ยวดูให้
เออเป็นอะไรอ่ะช่วงนี้แบบว่าป่วยบ่อยมากๆใช่หมอบอกว่า
โอ้ยเออเดี๋ยวเขาดูให้จริง
เป็นไข้หวัดลงหลอดลม ตอนนี้มันไอมันก็เหมือนแบบ ฟุ้งๆอยู่แถวอกเนี่ยแล้วก็เสียงบูบี
ทำไงคะ
ตอนนี้ก็รักษาตัวกินยาพักผ่อนเยอะๆเลิกตีแล้วแบตช่วงนี้ พี่ๆเขาก็ไม่ไลน์มาบอกผมเลยช่วงนี้ว่ามีตีมีอะไรให้น้องพักผ่อนเต็มที่
ค่ะ เออ
ครับเพื่อคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำนี้ครับ
โอ้ค่ะแต่แฟนคลับเป็นห่วงมากเลยนี่แฟนคลับพี่ตั้มมากเลย
ใช่สงสารเขาเนาะเขาก็แบบว่า
สงสารตัวเองก่อนไหมเพราะว่า
ไม่เขาก็อยากจะมาเจอเราแบบโอ๊ยสดใสร่าเริงแต่เราก็มาป่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่แต่เวลาผมก็พยายาม ให้ดูว่าป่วยน้อยที่สุดให้ดูว่าป่วยน้อยที่สุดนะฮะก็จริงๆไม่เป็นไรหรอก
ละเลย ค่ะ
แค่เป็นหวัดธรรมดาครับ
ค่ะแต่เขานี่แหละจะติดตัวเองล่ะ
ใช่พี่แจ๊คก็มาดูแลไง
เออ
คิดว่าตัวเองแข็งแรงคิดเหมือนผมเลยตอนแรก
เหมือนกัน
คิดว่าแข็งแรงสรุปแล้วดียังครับ
ไม่เป็นไร ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหาคนดูแลหัวใจแทนแถวนี้
ใครครึ่งใจหรือเปล่า
<laughs> อยากจะรักจนกว่าจะรู้ดีกว่า
จะรักจนกว่าจะรู้เฮ้ยขึ้นล้านวิว
จริงเหรอดีใจด้วย
เมื่อเช้าพี่นุ้ยแฉแต่เช้าบอกขึ้นล้านวิวแล้วนะตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยไงแบบว่าปกติแต่ก่อนลงเล่นๆตอนเรียนมัธยม200ดีใจแล้ว อันนี้เป็นล้านนะ
โอ้โห
รู้สึกว่าโอ้ยดีใจมากๆขอบคุณใช่สำคัญสำคัญจริงๆ
ขอบคุณพี่หมากกับพี่เบลล่าด้วย เอาเล่นบ้านเหรอ
พี่หมากกับพี่เบลล่าสำคัญจริงๆครับผมก็หมากนะหมากที่คายแล้วอ่ะ
ค่ะ
โอเค
ท้ายสุดฝากบัตรเลยค่ะเผื่อใครมาไม่ทันวันนี้เนาะโพดำจะได้ไปซื้อวันที่ 22อ๋อ 21
ครับ 21 ใครมาไม่ทันวันนี้นะฮะวันที่ 21 มิถุนายนครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วเจอกันวันที่
อ่ะ
13-14 กรกฎาคมนี้ครับผม
ใช่รับรองพี่ตั้มหายป่วยทันแน่นอน
ครับหายป่วยแล้วจัดเต็มแบบ มีอะไรในพละกำลังทุกอย่างงัดออกมาให้หมดเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรา
หมดมาหมดเลย ใช่
และเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับความสุขกลับไปเพราะว่ามันหลากหลายรสชาติมากๆเราจะไม่ได้แค่มาแบบร้องเพลงที่เห็นกันอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ละคนมีแบบลูกไม้มีลูกเล่นมีความฝันเรื่องลูกไม้ คือลูกเล่น
อ๋อลูกเล่น
แล้วก็มีความฝันที่หลายๆมุมบางคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสยังไงมารอดูที่คอนเสิร์ตนี้ว่า แต่ละคนเขาจะมีลูกเล่นอะไรออกมาเปิดโปงกันเราดูครับ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี